างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบโบเร็วๆร้องเพลง
โอ้ย
เอาเอาเอาไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผา
มันจะลงไม่เสียบ
มันจะโดนไม้เสียบ เออ มันจะโดนไม้เสียบไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่ไม่เอา
มันจะลงไม่เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา
เอาไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
มันจะโดนไม้เสียบ ฮะ เอาเอาตบมือตบมือ
ๆไก่ย่างถูกเผา
ถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเออ
ไก่ย่างถูกเผา
มันจะโดนไม่เสียบ
มันจะโดนไม่เสียบ
เออ มันจะโดนไม่เสียบ
มันจะโดนไม่เสียบ
เสียบตูดซ้ายเออ
ตูดซ้าย
เดี๋ยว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 
เสียบตูดขวา
เอาเต้นนี่เต้นเต้นเต้นเร็ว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  ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม่เสียบ โอ้ย เอาเอาพี่โบร้องด้วย พี่โบร้องเร็วๆพี่โบร้อง เออเออไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
อุ้ย เผาเลย
มันจะโดนไม่เสียบ <laughs> เอาตรงกลางกลางหน่อยกลางหน่อยเอาไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม่เสียบ มันจะโดนไม่เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา เออ